สิงห์ทางเรียบที่แรงที่สุดในตอนนี้กับกระบะ Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ ช่องอาจิ New Car Family จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมตัวรถแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมกันค่ะ และวันนี้ค่ะอาจิพาทุกท่านค่ะมาอยู่กันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับกระบะค่ะ สไตล์ racing ค่ะ หรือว่าซิงทางเรียบกระบะซิ่งทางเรียบค่ะ กับ Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที คันนี้ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก Turbo คันนี้ราคาค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมตัวรถกัน คันนี้ค่ะเขาได้ทำการปรับจูนและปรับเปลี่ยนช่วงล่างค่ะ ให้นุ่มและก็สามารถใช้งานกับ การใช้งานที่เป็นทางเรียบได้อย่างสะดวกด้วย แล้วก็มีลักษณะและรูปโฉมค่ะ ของทางด้านหน้าค่ะ ที่มาจากสำนักแต่ง เอ็ม เอส อาร์ ที ที่จับมือกับทาง Ford กันด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านดูกันเลยตั้งแต่บริเวณด้านหน้าของตัวรถค่ะ จะมีสัญลักษณ์ของ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ที่เป็นฟอนต์เอกลักษณ์ของ Ford ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวเป็นเอกลักษณ์ในเฉพาะ เอ็ม เอส อาร์ ที ด้วย ด้านหลังยังคงความสีที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford ด้วย ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ใช้งานค่ะ กระจังด้านหน้าค่ะ จะเป็นรูปแบบรังผึ้งสีดำขนาดใหญ่ค่ะ แต่งตามสไตล์เลย จะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ และมีตัวตัดฟอนต์ค่ะ ที่เป็นสีขาว ตัดสีฟ้า และยังมีสีขาวด้านหลังกับตัวฟอนต์ เอ็ม เอส อาร์ ที มาด้วยจากบริเวณด้านหน้าค่ะ ตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ลิ้นชายด้านหน้าขนาดใหญ่เลย ที่เป็นสีดำ ยังมีการตกแต่งบริเวณของรังผึ้งค่ะ ด้านหน้าด้วย และระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้าตัวรถมีมาให้ค่ะ นี่เลยกับตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ค่ะ ไปต่อกันที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเขาค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี พร้อมระบบปรับไฟแยงตามาให้ด้วย ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ มีตัวไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ รูปตัว C ตัวด้านในค่ะ ก็จะมีตัวโคมของตัวฟอนต์ Performance แอล อี ดี มาให้ใช้งาน นี่ตรงด้านนี้ นี่ก็จะตกแต่งสวยแล้วก็เท่ด้วยตามสไตล์ racing เลย จากฝั่งด้านล่างตรงนี้ค่ะ ที่เราจะเห็นนอกจากที่มีชายบริเวณของตัวสเกิร์ตหรือตัวกันชนด้านหน้ามาแล้ว การตกแต่งบริเวณด้านข้างตรงด้านนี้ค่ะ จะเป็นสีดำเงาด้วย เข้มและดุมีสไตล์ไม่เหมือนใครค่ะ มากันที่ฝั่งด้านล่างกันบ้างค่ะ หรือด้านข้างของตัวรถที่เป็นยางค่ะ ในตัวสเปคยางค่ะ ใน Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ที่ให้มาจะเป็น สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่จะถือว่าใน segment ของรถกระบะเนี่ย มีคันนี้คันเดียวที่ใหญ่ที่สุดเลย ยี่สิบเอ็ด นิ้วกับตัวยางค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง Continental ด้วย ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะนี่ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกระบบช่วงล่างอย่างที่บอกว่าทำการปรับเปลี่ยนจูนช่วงล่างค่ะ จะมีกระบอกโช้คอัพบริเวณด้านหน้าตรงนี้ด้วยนี่ที่เราจะเห็นที่เป็นตัวสปริงสีแดงๆ แล้วก็ช่วงหลังเหมือนช่วงช่วงล่างด้านหลังเช่นเดียวกัน ตัวนี้ปรับ ช่วงล่างและความสูงของตัวรถค่ะ ปรับต่ำลงอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ และโป่งของด้านข้างตรงด้านนี้ค่ะ ปรับบริเวณรอบคัน แปดสิบสอง มิลลิเมตร ก็ทำกว้างออกมาให้ได้ใช้งานด้วยความโปร่งด้วย ฝั่งด้านข้างของตัวรถด้านนี้จะมีการตกแต่งค่ะ ตัวชิ้นสีดำค่ะ ให้เข้ากับบริเวณกันชนด้านหน้าด้วย ก็จะเห็นทางด้านข้าง แต่เดี๋ยวเราจะพาดูกับตัวบันไดไฟฟ้าที่มีมาให้เพื่อที่เราจะก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารค่ะ มาที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างด้านนี้ค่ะ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเทา ออกเทานมๆเนาะ ตัวที่เปิดตัวไปกับตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ด้านบนตรงนี้จะเป็นสีดำเงาค่ะ มีไฟเลี้ยวตรงกลาง ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนให้ใช้งานค่ะ นี่ ตัวชิ้นด้านข้าง กาบกันกระแทกด้านข้างค่ะ เราจะเห็นว่าบริเวณตรงด้านนี้ นี่ชิ้นนี้มันจะมีการทำการยื่นออกมาเล็กน้อย เวลาพับเก็บหรือว่าเวลานำลงเนี่ยมันสามารถใช้งานได้สะดวก แต่ที่สำคัญเลยเวลาการกระแทกด้านล่างตรงนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ สามารถใช้งานและก็แรงได้ด้วย เอ่อ การกระแทกได้ดีอีกด้วย ฟึบ นี่ แล้วก็จะมีตัวก้านค่ะ ตัวก้านที่ยื่นออกมาให้ที่เป็น สามตำแหน่ง สามจุดแบบนี้แข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วย ปิดเข้าไปค่ะ ก็ทำการพับเก็บให้ มีตัวฟอนต์ของ เอ็ม เอส อาร์ ที มาให้ค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนกัน กับตัวด้ามจับเปิดประตู ตัวด้ามจับเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีดำเงา สัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะหรือว่ากุญแจคีย์เลสแล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ ต่อกันมาเรื่อยๆเลย นี่ตัวด้ามจับเปิดประตูของผู้โดยสารแถวที่สองก็จะเป็นตัวสีดำเงาค่ะ เปิดปิดการใช้งานของตัวบันไดข้างได้ด้วย และทางฝั่งของผู้โดยสาร ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวรถและทางด้านขวาค่ะ เปิดปิดการใช้งานเหมือนกัน ตัวนี้บันไดไฟฟ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าเขามีวารันตีที่มีมาให้กับตัวรถด้วยนั่นเองค่ะ ก็อยู่ในประกันเหมือนกัน ก็ไม่ต้องห่วงว่าตัวบันไดข้างเนี่ยจะไม่สามารถทำการเคลมได้ สามารถเคลมได้ตามปกติเลย ฝั่งด้านบนนี่ค่ะ ด้วยความที่เป็นรถเลสซิ่งและเป็นกระบะซิ่งทางเรียบ เขาก็จะมีตัวตัวตัดตัวลมฝั่งด้านนี้ให้ด้วย ด้านท้ายค่ะกับตัว ducktail หรือว่าตัวสปอยเลอร์ด้านหลัง ตรงด้านนี้ ตัวเสารับสัญญาณมีมาให้นะคะ ทางฝั่งด้านบนสีดำ ตัวรับจับด้านข้างตรงด้านนี้ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ในตัว Ford Ranger ทุกรุ่นเลยที่มีตัวรูน็อตมาให้ค่ะ ตรงด้านนี้ที่เขาทำการเจาะตัวถังไว้ให้แล้วเรียบร้อย ถ้าเราอยากจะใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมก็สามารถใช้งานตรงบริเวณด้านนี้ได้เลย เป็นยางนะทุกคนต้องแงะแบบนี้นิดนึง นี่ค่ะ มาที่ล้อยางด้านหลังกันบ้างกับตัวยาง Continental ค่ะ สเปคยาง สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด วาย เอ็กซ์ แอล ค่ะ ข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง สี่ ล้อ สี่ เส้นเลยก็จะเป็นตัวลาย diamond cut ค่ะ ด้านหลังให้มาเป็นดิสเบรกแล้วเราจะเห็นกระบอกโช้คด้านหลังที่เป็น paddle นี่ค่ะ paddle ตรงด้านหลังสีแดง แต่ก็ยังมีการใช้งานของตัวแหนบด้วย เพราะว่าไม่ใช่แค่กระบะซิ่งทางเรียบอย่างเดียว เราสามารถบรรทุกของได้อีกด้วยค่ะ ไปกันค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็เผื่อใครที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบสายแคมปิ้งที่ต้องการรถน้ำมันใช้งานในตัวแคมปิ้งลุยๆแบบนี้ก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลย ฝั่งของตัวด้าน tail ด้านหลังกันบ้างค่ะ ตรงด้านนี้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ มันเป็นการทำงานระหว่างกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังด้านบนค่ะ แล้วก็เหมือนกันกับการทำงานหลักมวลกลศาสตร์ของตัวรถที่จะได้ไม่ต้องตัดผ่านใช้งานได้สะดวกลมตัดมาตัดฟึดไปแบบนี้ได้เลย เป็นการกดของตัวรถลงมาด้วย ฝั่งด้านนี้ก็จะมีลายค่ะ ของ เอกลักษณ์ตัวรถก็คือ สัญลักษณ์ของรูปรถ แล้วก็จะมีภูเขาด้านหลัง ในตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที จะมีเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวของทาง Ford ด้วย ตัวกระบะด้านท้ายเป็นตัวเปิดสีดำค่ะ ช่องเสียบกุญแจ ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี อยู่ด้านท้ายกระบะ ฝั่งด้านนี้มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ ตัวฟอนต์ด้านหน้าด้านหลังมีเหมือนกันเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นี่ตัวตัดขอบสีดำขุ่นๆ แล้วก็ด้านหน้ามีฟอนต์ขนาดเล็กบริเวณกระจังหน้า ด้านหลังมีฟอนต์ขนาดใหญ่บริเวณของตัวกระบะด้านท้ายค่ะ เอ็ม เอส อาร์ ที ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟถอย ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไฟเบรกค่ะ มีระบบเรดาร์ด้วย กับตัว blind spot ด้านข้างกระจกนั่นเอง มาที่ด้านหลังค่ะ กันชนท้ายด้านหลังจะเป็นสีดำนะ เป็นมี ระหว่างลวดลายรังผึ้ง แล้วก็ diffuser ด้านหลังสีดำแบบนี้ มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้ ด้านหน้ามีให้ ด้านหลังมีให้ค่ะ มีตัวฟอนต์ เอ็ม เอส อาร์ ที ไปกันค่ะ มาที่ กระบะด้านท้าย ใช้งานได้เบาๆ มือเดียวก็ได้ เพราะว่าเขามีตัว ducktail ด้านหลังที่สามารถใช้งานได้แบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องจับด้านนี้ ถือว่าใช้งานได้สะดวกค่ะ มีตัวสปริงช่วยผ่อนแรงให้ และก็อีกจุดหนึ่งค่ะสำหรับ Ford Ranger ที่มีมาให้ก็คือเวลาเราออกไซต์งานค่ะ หรือว่าเราจะต้องการใช้ไฟ เราสามารถใช้ไฟด้านนี้ได้เลย มาดูกัน เปิดขึ้นมาฟึบนี่ตัวปลั๊กแปลงไฟ เอ ซี ค่ะ ตัวปลั๊กแปลงไฟ เอ ซี มา เราจะพาทุกคนไปนั่งกระบะด้านท้ายกัน หนึ่ง สอง สาม ฟึบ เอ นั่งได้สะดวก นั่งได้สบาย แล้วก็สามารถขนของจุของด้านในได้เยอะมากเลยค่ะ นี่ก็คือภายนอกตัวรถค่ะ กระบะด้านท้ายของ Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที และเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันด้วย เพราะว่าภายในห้องโดยสารในตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆ ตรงด้านของตัวเบาะนั่งนั่นเอง เพราะว่าแต่งสไตล์สปอร์ตมาให้ได้ใช้งานค่ะ มีตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังกลับ ที่สามารถให้เราสามารถใช้งานได้สะดวก ตัวนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะ เพราะว่าเวลาเข้ามานั่งเนี่ย มันก็นั่งได้นุ่มสะดวกสบาย คือด้วยความที่เราใช้รถก็อยู่ที่ความต้องการของเรานั่งได้ค่ะ แบบนี้เลย มีการเดินด้ายที่เป็นสีน้ำเงิน มีช่องปรับอากาศให้เป็นแบบรังผึ้ง มีตัว ยู เอส บี Type C มีปลั๊ก เอ ซี ให้ค่ะ เล็กรูมกว้างขวาง เฮดรูมด้านบนไม่ติดไม่ชน เห็นไหมไม่ติดไม่ชน สามารถใช้งานได้สะดวก แล้วก็ด้านนี้ เปิดที่เท้าแขนเข้ามานั่งได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะนอน เราก็สามารถนอนได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นระนาบเดียวกัน นี่ค่ะ สามารถนอนได้ ใช้งานได้ตามที่เราต้องการ แล้วเบาะบริเวณด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเบาะที่เหมือนกับเบาะรถแข่งเลย ก็สามารถนั่งได้แบบนี้ค่ะ เข้ารูป มาที่ฝั่งประตูด้านข้างกันบ้างค่ะ ฝั่งประตูด้านข้างตรงนี้ก็จะมีที่เท้าแขนที่เป็นหนังสีดำ แต่กับตัวสีเทาค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาขุ่นๆหน่อย เป็นสีเทาดำ นี่เป็นสีเทาดำ มีตัวปุ่มกดกระจกช่องวางขวดน้ำสองช่อง ขึ้นลงได้สะดวกแม้ว่าเราจะใส่ส้นสูงเราก็สามารถขึ้นลงได้สบายค่ะ บันไดไฟฟ้าก็ทำการเก็บให้ด้วย แต่ถ้าเวลาเรามาด้านหน้าของทางฝั่งผู้โดยสารหรือว่าทางฝั่งของคนขับด้านหน้าเนี่ยเราเปิดตัวบันไดไฟฟ้าก็จะเลื่อนออกมาให้เราด้วยค่ะ เวลาขึ้นลงก็สามารถขึ้นลงได้เลย ประตูด้านข้างทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ในตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ด้านบนจะมีตัวล็อกตัวปลดล็อกให้ กระจกไฟฟ้าสี่บานอัตโนมัติสองบานด้านหน้าค่ะ แล้วจะมีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้ามาให้ ไปดูด้านในกัน ฟึบ ขึ้นลงได้ง่าย ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย มีบันไดข้างให้เราได้ใช้ ก็เข้ามานั่งเลย เบาะภายในห้องโดยสารค่ะ ของตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที จะเป็นเบาะไฟฟ้า นี่ปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย พวงมาลัย ก็สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ ก็จะเป็นแบบก้านใหญ่ แบบนี้เลย จับได้พวงมาลัยใหญ่ ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางค่ะ ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง ดันขึ้น แม้ว่าตัวกระบะ Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที เนี่ย จะเป็นเหมือนกับการแต่งแบบ racing หรือว่า กระบะซิ่งทางเรียบ แต่ถ้าเวลาคุณผู้หญิงใช้เราก็สามารถใช้งานได้สะดวก เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ย เวลาสั่งสตาร์ทรถแล้วจะทำการ เบาให้เราทันที แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลย บริเวณฝั่งด้านข้างด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวระบบไฟค่ะ สามารถใช้งานได้สะดวก ตัวช่องวางขวดน้ำ นี่ก็จะเป็นทางฝั่งของ ตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ได้เลยค่ะ หรืออยากจะติดตามข่าวสารค่ะ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Ford อาร์ เอ็ม เอ แล้วก็ทางฝั่งของ Ford Thailand ค่ะ เพราะว่าตัว เอ็ม เอส อาร์ ที จะมีการเปิดให้ลูกค้าได้ทำการทดลองขับด้วย ยังไงก็สามารถติดตามข่าวสารกันได้ค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันด้วยกับตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที คันนี้ค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ไปกันค่ะ